ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์รับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักตกข้างทางมีผู้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดบนถนนหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสามหนึ่ง ก่อนถึงปากทางห้วยใหญ่ หลังรับแจ้งรีบนำกำลังไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดสัญญาณไฟพร้อมแสงไฟส่องสว่าง บริเวณข้างทางลึกลงไปกว่า สาม เมตร มีหญ้าขึ้นรกชัน พบรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าสีบรอนซ์ มีร่องรอยไถลพุ่งตกลงไปไกลประมาณ สามสิบ เมตร ตัวรถได้รับความเสียหาย ผู้บาดเจ็บทราบชื่อคือนางสาวดาวเรือง อายุ สามสิบสาม ปี พนักงานโรงงาน ได้รับบาดเจ็บปวดที่ไหล่และเจ็บหน้าอก เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามนายใหม่แฟนผู้บาดเจ็บทราบว่าผู้บาดเจ็บขับรถจากที่ทำงาน กลับที่พักย่านภูตาหลวง จังหวะนั้นเกิดอาการอ่อนเพลีย เกิดอาการวูบ ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปที่ข้างทาง ซึ่งบริเวณนั้นมืดไม่มีแสงไฟ หลังเกิดเหตุได้โทรศัพท์บอกว่าเกิดอุบัติเหตุ ตนเองจึงรีบแจ้งกู้ภัยและเดินทางมาที่เกิดเหตุ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่สามารถกู้ซากรถขึ้นมาได้ เนื่องจากสภาพที่เกิดเหตุเป็นร่องลึกกว่า สาม เมตร มีป่าหญ้าขึ้นรก จึงจะต้องรอมากู้ซากใหม่ในช่วงเช้า
ว่าเขาวูบว่างั้น
ขับกลับเหรอครับ
ครับ
แล้ววูบ
ครับ
แล้วแล้วลงไปไงอะพี่
<chuckles> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่า
ตอนพี่มามืดไหมครับ ตอนนั้นอะ
มืดครับมืดมืดนะ
แล้วพี่ลงไปช่วยคนเจ็บยังไงอะครับ
ก็ลงมีคนเขาขับรถตามมาอยู่ครับ
อ๋อเดินลงไปช่วยเลย
ครับ
ลึกไหมครับ ตอนที่พี่เดินลงไปอะ
โอ้ลึกหลักลึกครับ <chuckles>
ลึกเลยเหรอครับ
ลึกครับ
แต่บาดเจ็บเยอะไหมครับพี่
ไม่เท่าไหร่อะเห็นเขาเจ็บหน้าอกครับเจ็บแขน
ปลอดภัยนะ
ครับผม